นี่นะครับ ไมค์ที่ผมใช้อยู่ก็เป็น Saramonic SR-HM7 นะครับเป็นไมค์ dynamic นะครับ ตัวนี้นะครับการใช้ก็ ง่ายมากเลยครับเพราะเรามี ใช้สายนี่ครับ สายของ Saramonic เหมือนกันนะ เป็นสายของ Saramonic เหมือนกันแล้วก็ ชื่อนะครับชื่อรุ่นของสายนะ SR-XLR35 นะครับ SR-XLR35 นี่ตรงนี้นะ แล้วก็ จะมีสวิตช์นี่ครับ ถ้าเราใช้เป็นกล้องก็ ใช้เสียบกับกล้องเนาะก็ ปัดสวิตช์ไปทางกล้องเนาะแต่ถ้าใช้กับ โทรศัพท์มือถือก็ปัดไปทางมือถือมันหมายถึงอะไรหมายถึงว่า สายนี่ครับ เส้นเดียวเลยต่อตรงกับไมค์ dynamic แล้วสังเกตครับ ตรงนี้นะผมยืนอยู่ริมถนนนะมีรถผ่านไปมา ลองฟังกันดูครับว่าได้ยินเสียงรถบ้างหรือเปล่าเนาะเวลารถผ่านไปผ่านมานี่เป็นไงบ้างครับไมค์ dynamic นี่เขาก็จะเก็บเสียงเฉพาะที่อยู่ใกล้ๆไมค์เท่านั้นนะ ที่ไกลออกไปมันก็จะไม่ได้ดูดมันจะต่างจากไมค์คอนเดนเซอร์นะดูสิคราวนี้ รถไม่มีผ่านมาเลยสักคันหนึ่งเดี๋ยวรอรถผ่านมามาแล้วมาแล้วมาแล้วมีรถ กระบะสีขาวมาเดี๋ยวดูนะครับว่าได้ยินเสียงรถไหม นี่ครับนี่เสียงผมนะมีรถผ่าน ดูซิได้ยินเสียงไหมนะครับ <laughs> ก็นี่ครับส่วนกล้องที่ผมใช้เดี๋ยวกล้องที่ผมใช้ก็จะเป็น จะถ่ายให้เห็นกล้องยังไงอ๋อนึกออกแล้ว ง่ายมาก ใช้ ZV-1 ครับ เจ้าตัว ZV-1 ก็ นี่ครับ ต่อกันแบบนี้เลยมองเห็นไหมเนี่ย ไม่แน่ใจว่า ในนี้จะเห็นไหมเดี๋ยวผมถ่าย ด้วยกล้องอีกกล้องหนึ่งแล้วก็ไปตัดให้ดูแล้วกันนะว่าต่อแบบไหนต่อง่ายมากครับนี่นะ ก็มีแค่ สายไมค์ dynamic เนาะตัวนี้เนาะไมค์ dynamic ตัวนี้นะ ก็มีไมค์ dynamic ตัวนี้ต่อเข้ากับนี่ครับ ZV-1 นี่ ตรงนี้เลย ง่ายๆแล้วก็มีขาตั้งกล้องวางอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็สายนี่ครับนี่ มันก็จะดูแบบเหมือนนักข่าวนิดนึงนะ <laughs> ผมว่าก็ได้ feel นะเหมือนนักข่าวภาคสนามถือไมค์พูดเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะตัดภาพจากกล้อง อันนี้ก็เป็นกล้องโซนี่ครับ FDRX 3000 นี่ เก่ามากแล้วออกตั้งแต่สมัย GoPro อะไรก็ไม่รู้ GoPro 7 ได้ป่ะ ไม่แน่ใจนะตอนนี้เป็น GoPro 11 แล้วผมว่าอันนี้ก็ยังโอเคเจ๋งอยู่นะผมชอบมาก กล้องโซนี่อันนี้นะอ้าวลืมปิดก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเรา ก็เป็นทางเลือกครับ ถ้ามานอกสถานที่และอยากที่จะเก็บเสียงได้อย่างดีเนาะก็มีทางเลือกหลายแบบครับ จะเป็น wireless mic ก็ได้เนาะหรือว่าจะเป็น ใช้ไมค์ dynamic ก็ได้เนาะแต่อันนี้มันก็จะดึงสายตาผู้คนพอสมควรนะ คนผ่านไปผ่านมาก็จะมองแล้วว่าไอ้นี่มันทำอะไรวะถือไมค์พูดอยู่เนาะก็ ลองดูครับ <laughs> อันนี้ว่าผมเป็นติดไมค์ถือแล้วมันได้ feel นะครับ ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็แนะนำครับไมค์ dynamic กับเจ้าเส้นนี้ครับ นี่ Saramonic ทั้งคู่เลย ใช้ได้เจ๋งเลยครับ ต่อง่ายๆ มือถือก็ได้ กล้องก็ได้ ต่อตรงเลยครับ แล้วลุย